แต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่ พระรามพักกลางไผ่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นเลย บาทนี่ เพจช่องดูฮี่ถือปีดบาทนี่ จังเลย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เพจช่องดูฮี่ถือปีดเพจช่องดูฮี่ถือปีดเพจช่องดูฮี่ถือปีด
จากวันที่เราต้องเดินแยกทางเพราะมีเหตุผลบางอย่าง เธอยก
สวัสดีครับผมสุภูสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องดูฮี Channel เมื่อนี้มีข่าวหลายสำหรับผู้ที่ติดตาม เพจซองดูฮีรายการเสวนาทางช่องคลอดผู้ติดตามประมาณ สี่แสน คนนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปครับ
หน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น เก็บไปเผาศพผมเด้อ
เก็บไปเผาศพผม ก็ทำให้เพจ บินเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเพจไม่ใช่พระบินได้ยังไงอ่ะเพจไม่ใช่เครื่องบินบินได้ยังไงอ่ะกูบินไปแล้วครับท่านประทานโทษตอนนี้เพจ ซ่องดูฮี่รายการเสวนาทางช่องคลอด บินเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่สามารถกู้คืนได้เลยนะครับผมแล้วผมก็เสียดาย จังสีใส่ได้แล้วครับผมกำลังสิเปิดเพจใหม่นะครับผมตอน ผมสิบ่มีวันถอดถอยแม้สิเหลือแต่เส้นหมอยกระสานะครับผมสิสู้ต่อไป เอาความจังไรไม่พี่ให้น้องได้รับชมกันอีกนะครับผมสำหรับผู้ติดตามเพจซ่องดูฮีเตรียมตัวรับชมเพจใหม่ได้อีกประมาณเจ็ดวันนะครับตั้งค่าเสียเรียบร้อยกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมาด้วยดีโดยตลอดทุกช่องทางนะครับผมยังไงก็ฝากซองดูฮี นะครับให้ทุกท่านได้ติดตามไปเรื่อยๆก็แล้วกันครับผมส่วนเพจซองดูฮีนั้น มรณะโลเกเป็นที่เรียบร้อยไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้สร้างเพจอีกเพจหนึ่งเป็นเพจสำรองนั่นก็คือเพจแก้วแก้วอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจแก้วนะครับและอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องของซองดูฮีด้วย ช่องนี้มีแต่ความจังไรนะครับมีแต่ความรื่นเริงไม่เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดงผู้แดนตีนดีหรือผู้ดีตีนเปิ่มนะครับไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เอ่อเป็นลูกผู้ดีมารับชมช่องของผมเพราะว่าช่องผมไม่ใช่ช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าช่องเก้าช่องผมก็คือช่องคลอด <laughs> ช่องคลอด <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วฝากทุกท่านติดตามด้วยกันแล้วกันครับวันนี้ผมต้องขอ เอ่อแสดงความเสียใจกับผมเองที่เพจผมลอยเป็นที่เรียบร้อยปิวไปแล้วครับพี่น้องทุกท่านครับกราบลาแล้วก็กราบสวัสดีครับพบกันใหม่ในเพจหน้าแล้วก็คลิปวิดีโอหน้าใน YouTube ก็แล้วกันสวัสดีครับ